อย่างเห็นเหตุเกิดความง่วงนี่ดูนี่มันมาจากไหนเนี่ย เมื่อกี้ไม่เห็นความง่วงเราเดินมายังคุยกันเข้ามาเลยในศาลา อยู่ๆมันก็หลับมันมาจากไหนอะง่วงเนี่ย หาเห็นไหม ถ้าเห็นเหตุเกิดทุกข์มันจะดับทุกข์ได้ ไม่ได้มาแต่ชาติปางก่อนนะ มาปัจจุบันนี่แหละแต่เราเฝ้าดูมันเป็นไหมสติที่สร้างจังหวะนี่เราเฝ้าดูเห็นไหมมันง่วงมันมาตอนไหนมันเกิดยังไงอ่ะ ง่วงเป็นตัวหนึ่งในนิวรณ์5ตัว เป็นกิเลสตัวที่ตื้นที่สุด เรายังไม่สามารถผ่านได้เรายังถือเรื่องเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ หัวกิเลสตัวอื่นยิ่งหนักกว่านี้ กามฉันทะพยาบาท หงุดหงิดติดอารมณ์โกรธง่ายฉุนเฉียวเร็วยิ่งหนักเข้าไปอีกนะออกไม่ได้ ถ้าจะกูจะฟุ้งซ่านเนี่ย นี่คือกรรมฐานจริงๆสู้มันตรงๆเลยอุชุปฏิปันโนชนกันตรงๆง่วงมาดับง่วงคิดมาดับคิด ฟุ้งซ่านมาดับฟุ้งซ่าน เกิดอารมณ์ทาง รูปเกิดทางเวทนามาทางไหนดับทางนั้นเลยเนี่ยชนกันตรงๆเลยอย่าไปหลงอารมณ์ เอาแค่มันคิดแต่ไม่ใช่ว่า ไปตามมัน มันคิดเรื่องอะไรล่ะอดีตอนาคตไม่ต้องไปสนใจขอแต่คิดขึ้นมาปุ๊บดับทันทีเลยสลัดออก กลับมาอยู่กับปัจจุบัน พอเริ่มเห็นมันง่วงรีบรู้สึกตัว อันจิตเนี่ยขณะที่สร้างจังหวะเราจะจ้องดูมันอยู่นะ รู้สึกอยู่แต่ก็รู้ว่าจิตตอนนี้ง่วงหรือไม่ง่วงคิดหรือไม่คิด กิเลสนี่มันไม่ได้มาจากไหนนะมาจากตัวคิดเรานี่แหละ ตัวคิดมาจากไหนมาจากตาหูจมูกในอดีตที่สะสมมาเนี่ย นั้นเรามาอยู่ตอนนี้คือเรามาดับมัน ดับความคิดเนี่ย ดับความปรุงแต่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดปุ๊บดับปุ๊บได้ไหมถ้าไม่ได้คุณต้องรู้สึกตัวเยอะๆถ้ารู้สึกตัวเยอะมันถึงจะดับได้ แล้วอย่าคุยกันมาในวัดเนี่ยอย่าเดินไปไหนมาใดด้วยกันคุยอันนั้นอันนี้แบบไม่มีอ่ะอย่าทำ มันทำให้ความรู้สึกตัวนี่มันไม่มีแล้ว ถ้าอยากบางคนเขาเป็นไวสติมันเป็นมันพัฒนาได้เร็วเนี่ยคือ เราต้องทำให้มันต่อเนื่อง ก็ต้องให้มันต่อเนื่อง เดินไปเดินมาเนี่ยจับความรู้สึกตัวตลอดเวลา